แกเอาเดี๋ยวให้หนูดูหน้าก่อนนะ
เออหนูทำโชว์ใจเอาก่อน
ไป
มา นี่ นี่ หนูก็เดินตามยายแอ๋วมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งนาน นี่
ให้ใครทำให้ใครเดินอ่ะเดินสามคนเลยอ่ะแม่เดินก่อน อ่ะโอเคนะคะหนึ่งสองสาม
โอ้เก่งจังเลย
โอ้ยกระบดใจเอวใจเนี่ย ต้องใส่เอวด้วย
เอาไหมค่ะเอาไหมค่ะสายเอวเออ
นี่
อืม
ยายแอ๋ว
แต่ไม่ได้
เอาอะไรอีก
โอ้ยพี่
อะไรอีก
ร้องเพลงโชว์ร้องเพลงโชว์ ร้องเพลงคนละเพลง เริ่ม
ให้แม่ร้องเพลงก่อนนะ
อ่ะเอาร้องทีละคนนะคะ เอา เพลงเมียเช่าเนาะ มาร้องว่ายังไงลูกเมียเช่า
ไม่รู้
เอาร้องก่อนสิ
หนูร้องไม่ได้อ่ะหนูร้องไม่เป็น
เสียงคนเหนือทุกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกลูกอย่างทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเฮานั้นมี
อันนี้วะพี่
สตังค์ อีหยังกะพากันเว้าก็ได้อ่ะหนูอ่ะเสียงคนลืออ่ะ
เสียง
เอาพี่แล้วพี่
เสียงคน เดี๋ยว
อ่ะเอาร้องก่อนหนูร้องไป
หนึ่งสองสาม
เสียงคนลือกันแล้วสวัสดีไหมเดี๋ยว
ร้องให้จบเอาใหม่เสียงคนลือ
กา พลังเดี๋ยวแค่ดิ้งยังคนเดียวมีแต่รังจะเคยปาลังจะห้าเก้าเอาต่อ
เก่งเลย
เก่งเถอะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยว
ยายเอลร้องเพลงยายเอลเตรียมตัว
แต่เอาเพลงอย่างหน่อบานเนี่ยพี่
เดี๋ยวแม่ไปยังไหน
ตัวแฟนมาจากไหน
ร้องเลยร้องเลย
ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน
ร้องผิดเลย
ไอ้เราลองว่าไร
ให้แม่ร้องดีกว่า
<coughs> ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้
แม่จ๋า
ทุกวัน
ให้หนูร้องดีกว่า
โอเค
เอือเป็นมาตั้งไหน ตั้งไหนมาได้จะบ้านในยามมาลังหากัน อายบอกลืมน้ำบ้านยังไง เอาหน้านังนามันบ่ นี่เอาหน้ามาไก่
เก่งจังเลย
ปาดบ้านต้นแต่ได้ แต่ยาต้องไง เด้อ
โอ้โห
เก่ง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 
สุดยอดเลยพี่
เก่ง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 
คือเก่งแท้
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนแล้วนะ
เอาลูกอ่ะ
ข้าวอย่ายืนรออยู่ตรงนี้
อ่ะ เอามาเอามาเอามามามา
อย่ายืนรออยู่ตรงนี้
อ่ะปากสูงสูงอ่ะปากสูงลูก อ้ำเลยอู้เก่ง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 
หมอลำยังกินเผาซะก่อน
หมอลำหิวเข่าเว้ย
มา
เอาเพลงอะไรต่อ
มา
เดินแบบเดินแบบ
มา
อืม
เอาอย่างเงี้ยเดินเราเต้น
นี่ร้องหนูจะเต้นอ่ะ
โอเคเอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
เดี๋ยวเต้นนะ หนูเต้น
เอาเพลงอะไรดี
เป็นเรื่องห้างอะไรที่ใจ
โอเค เป็นผู้หญิงมีแต่หัวใจ ผัวลาไปจากใจแต่ลูกยังน้อยเป็นคนที่มีปมด้อยเรื่องความหักที่บ่สมหวัง อดสาสู่เลี้ยงลูกจนใหญ่ก็มีลังเทือที่น้ำตาลังบ่อยากให้ไผมาทนร่วมทาง
นี่เดี๋ยว มันหนึ่งละ
ก้าวเดินกับชีวิตแม่ห่างลูกติด เดินด้วยเข้าใจอยู่ว่าอายมาเพื่อใส่ใจก็ยันแต่อายทอดใจตอนหักกับน้องคนเขาซาได้เมียมือสองยานอายโม ในทางบ่ดี อ่ะลองต่อ
หากพี่มารักใจ ก็ไม่ยิ่งไอ้มีอดี ผู้ตามบ่มี
เก่งมากเลย
ลูกดีป้าเป็นก็เป็นแม่ห้าง
สิเอาอีหยังไปแข่งกับเขากันอายสิเอาไปย่างเคียงข้างวาสนาสองเฮามัน ต่างน้องเป็นแม่ห้าง บ่ได้
ตั้งใจ
นี่
เก่งมากค่ะ
สุดยอดสุดยอด
เก่งจังเลยอ่ะ
เอาเพลงเลยนะ
เพลงอะไรนะคิดก่อนติ๊กตอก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 
ได้เดี๋ยวลองบ่ได้จักเพลง
เอาเพลงอะไร
แม่มาจากไหนใช่ไหม
เอาอีกแล้วมาร้องเมื่อกี้ร้องแล้ว
เอาอะไร
เอาเพลงอะไรดี
ลืมหูซิบลืมหูซิบ
ของแท้
ลืมหูซิโอเคมา
เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งนอนหนูไปกินน้ำแข็งก่อน
โอ้ยหนักหน่วงไหม
แม่ยืนอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปนะ เพิ่งไป
โอเค มา ใครร้องใครจะเต้นหนูจะเต้นใช่ไหม ให้แม่ร้องเหรอ โอเคอ่ะ one two three แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่ฮูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนาย อ่ะหนูร้องต่อ ร้องได้ไหม
มันนั่นดูสิบ้ามันนั่นสิบ้ามันนั่นสิบ้าเดี๋ยวสิบ้าดูดูดี
ขอเพลงยายแลมยายแลม
อันนี้
ใจแดง
เอาท่านี้เอาท่านี้ก่อนเอาท่านี้
ให้แม่ให้ร้องก่อน
อุ้ยแม่ร้องไม่เป็นเพลงเนี้ย
ยายแดม
ยายแลมที่ตอนสุดสาว
ตอนน้ำเปล่า อยู่ข้ามใดพูดไป
สมใจ
ถ้าตลอดเดินบ้านร้อนไปเดินใจมาเดินเดินดิน
อะไรต่อ
ก็ร้องสิแม่หนูร้องไม่เป็นอ่ะ
ก็ร้องสิแม่
แม่ก็ร้องสิแม่ร้อง
ลองไม่เป็น
เจ๊ อยู่ตรงนี้
แม่ก็ร้องไม่เป็น
ให้ยายแอ๋วเหนื่อยแล้วยายแอ๋วได้แล้ว
เดี๋ยว จะพูดไปนะ ขี้น้ำแข็งกับ
โอ้ยขีดน้ำแข็งก่อน
คลิปนี้ก็ไม่ใช่เบอร์หลายไปฮะ
เอาไปไหมได้
ร้องเพลงแม่บ้างสิ
ช้างพี่ช้างคุณปูน
โอเค
ให้แม่ร้องกันนะ
เสียงไฟเอาเสียงยังก็เสียงไฟไปนะ รถไฟเสียงชึกกระชักชึกกระชักบูดดังปูนปูน ดังกล้องลองลมมาสูนดังปูนปูนละจนมุนแหลกใจปูนปูนปูนละจนมุนแหลกใจ ได้ไหม ได้ไหม
พี่ร้องที่ละมัน
ร้องไหม
เอาเพลงอะไร ปล่อยน้ำเสนาน้องไหม
ให้แม่เป็นผู้ชายกันนะ
อ่ะมึงจะเอาว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงโอเค <coughs> ให้หนูเป็นผู้หญิงหนูร้องไอ้ไอ้จ๋ามาอ่ะ
ไอ้ ไอ้จ้าจะเพลงบ้านหน้าแน่
น้องน้องจ๋า
แน่
ขยับเข้ามาปล่อยน้ำเสนาน้องแน่อ้าวผู้หญิง
แน่ แน่
หน้าทงน้อยๆ
อย่าลืมดูแล
ไอสีอาสาเป็นคนคอย take care
ไอ้หน้าไม่แน่หน้าไม่แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแท้
แน่
ปล่อยน้ำ
หน่อยแน่
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแท้
เก่งมากค่ะ
เก่งเหรอลูก
จบแล้วบ่พี่
เอาเพลงผัวผู้ใดเนาะ ได้ไหมผัวไผ่
ให้แม่ร้องก่อน
แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใด มาถือใจคักแท้แด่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 ให้กอดน้ำแน่ได้บ่อดใจบ่ได้อายขึ้นรอแท้นอเอ้าห้ามใจบ่ได้ยามคิด
เจ็บแล้ว
คนรอแม่นผัวไผนอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ขอสิได้บ่ ผัวไผนอ ขอนำ
เสียใจพอ
โอ้เก่งมาก
เก่ง